สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปลูน่าซีคลิปที่ 1158 นะวันนี้ลูน่า888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสารลูน่าซีกับตลาดคริปโตนะฮะ ภายใน 3 วันที่ผ่านมานะฮะราคาถึงแม้ว่าจะมีการทุบลงมานะแต่นะฮะข้อมูลนะฮะหลังบ้านนะปรากฏว่าวาฬสะสม Ethereum ฮะโดยการซื้อแบบ OTC วาฬนี้ก็ตลกนะฮะโอนบิตคอยน์เข้ามาขายในตลาดนะเพื่อทุบตลาดเล่นนะหลังจากนั้นมาก็แอบไปช้อนนะฮะคือพอได้ตังค์เสร็จไปซื้อ Ethereum ฮะแล้วก็ไปซื้อแบบ OTC นะ หลายคนก็เลยดูสถิตินะฮะว่าในเดือนสิงหาคมนะปี 2021 เนี่ยมันมีการทุบเก็บของก่อนขึ้นรอบใหญ่เนี่ยนะฮะ 9.3% นะซึ่งวันนี้นะฮะตั้งแต่ต้นเดือนมาก็มีการทุบนะ 9.1% ตอนนี้ราคาออกข้างนะก็ต้องลุ้นกันว่าจะเป็นไปตาม pattern หรือเปล่า ส่วนนะฮะคนในชุมชนนะก็มีการปล่อยข่าวว่าจีนเนี่ยแบนคริปโตนะจริงๆก็เป็นการปล่อยข่าวสำหรับคนที่แทง short นะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดนะฮะมันมีข่าวดีขึ้นมาในช่วงนี้นี่คือพอร์ตแตกนะมันก็เลยมีการแชร์ข่าวว่าจีนเนี่ยแบนคริปโตจริงๆเนี่ยจีนเขาแบนคริปโตตั้งแต่กระทิงที่แล้วนะเพราะว่าเขากลัวว่าการปริ้นเงินของเขาเนี่ยนะฮะมันจะไหลเข้าตลาดคริปโตนะซึ่งคนจีนก็ชอบซื้อพวกคริปโตอยู่แล้วนะฮะก็เป็นการแบนฮะพอแบนเนี่ยไอ้เงินที่ปริ้นออกมาเนี่ยมันก็จะไม่เข้าตลาดคริปโตเข้าทองซะเยอะนะ อีกอันนึงฮะทรัมป์ฮะก็ได้มีการไปให้สัมภาษณ์นะสำนักข่าวทีวีว่าอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ยจะถึงยุคเฟื่องฟู หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะตาทรัมป์เนี่ยนะฮะตาบอดสีหรือเปล่านะเห็นสีแดงเป็นสีเขียวนะฮะมันจะเฟื่องฟูยังไงนะไม่เข้าใจนะฮะผมก็แนะนำนะให้คุณไปฟังคุณประกิตวิเคราะห์นะวันนี้ผมก็ฟังนะผมก็แอบยิ้มนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์เองเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้เป็นคนโง่หรอกนะฮะเขาเขียน pattern เขียนบทละครไว้หมดแล้วนะซึ่งบทละครหนึ่งซึ่งมันตลกมากเลยนะฮะคุณรู้หรือไม่นะฮะ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอีลอนนะฮะบริจาคเงินให้กับทรัมป์แล้วก็กับพรรครีพับลิกันนะซึ่งผมก็ตลกนะฮะว่าทะเลาะกันเป็นวรรคเป็นเวรนะแต่จ่ายตังค์นะ อีลอนได้มีการบริจาคเงินเนี่ยนะฮะให้กับทรัมป์กับรีพับลิกันเนี่ย15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะฮะคุณดูนะทะเลาะกันอีท่าไหนมีการบริจาคตังค์นะก็ตลกดีนะฮะอ่ะเราก็มาดูกันข้อมูลตามนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสถิตินะจากผู้ใช้ Twitter นะฮะก็บอกว่าในเดือนสิงหากระทิงที่แล้วเนี่ยนะมีการทุบเก็บของเนี่ยนะคือมันเป็นสไตล์ปกติฮะทุบแล้วขึ้นทุบแล้วขึ้นเป็นอย่างเงี้ยตลอดนะคืออันนี้เขาทุบไป 9.3% นะฮะในเดือนสิงหาปี 2021 แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นนะรอบนี้เนี่ยทุบไป 9.1% แล้วก็ขึ้น คือวาฬพวกนี้เขาอยู่มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เอาง่ายๆเลยผมจะให้ดูนะ Galaxy เนี่ยถือบิตคอยน์มาตั้งแต่ยุคซาโตชินะ แล้วก็เพิ่งจะโอนมาขายนะฮะพอโอนขายเสร็จนะขายในกระดานด้วยนะเพื่อทุบนะฮะพอขายในกระดานเสร็จเนี่ยเขารู้ว่าถ้าเขาขายบิตคอยน์เนี่ย Ethereum มันลงใช่ไหมปรากฏว่าหลังจากนั้นเขาไปทำอะไรรู้ป่ะเขาไปเก็บ Ethereum หลังบ้านนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ อ่ะเรามาดูอีกอันหนึ่งฮะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยทำไมทรัมป์นะฮะจี้ให้เฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยนะต้องบอกเลยนะฮะสภาพยุโรปเนี่ยเขาลดจนหมด max แล้วนะใกล้จะถึง1แล้วนะตอนนี้2กว่าๆนะการลดนะฮะมันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่สภาพยุโรปก็ดีจีนก็ดีเนี่ยไม่ ต้องสหรัฐอเมริกานะ คือจีนเนี่ยถึงเขาจะลดดอกเบี้ยนะแต่เอฟเฟกเนี่ยมันไม่ไหลออกสภาพคล่องโลกอ่ะเพราะว่าเขาปิดกั้นนะส่วนสภาพยุโรปเนี่ยให้ผลอยู่บ้างแต่ไม่มากฮะแต่คนที่ลดแล้วเนี่ยจะมีผลมากที่สุดเลยคือสหรัฐอเมริกาเหตุผลนะฮะคือทุกประเทศเนี่ยถือดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินทุนสำรองนะพอถือดอลลาร์เป็นเงินทุนสำรองในการลดดอกเบี้ยของเฟดนี่มีผลแน่นอนนะเพียงแค่ 0.5 หรือ 1% เนี่ยหรือ 0.25 ก็มีผลแล้วนะเพราะมันทั้งโลกนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเครื่องมือในการลดดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะ 4.5 จะลดให้เป็น0ยังได้เลยฮะไอเนี่ยคือ FOMO หนักเลยนะถ้าเกิดทิ้งดิ่งฟืบลงมาเนี่ยนะคือตาทรัมป์เนี่ยไปทำอะไรกับเฟดเนี่ยเช่นปลดพาเวลก็ดีปลดกรรมการเฟดแล้วลดดอกเบี้ยนะฮะจาก4ลงมา1เนี่ยตลาดเนี่ยพุ่งกระฉูดแน่เลยนะเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์นะฮะกับตลาดทั่วโลกนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูนะก็บรรดาวาฬต่างๆเนี่ยก็เริ่มนะฮะเก็บของนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้ข้อมูลอะไรโดยเฉพาะตัว Galaxy นะ เมื่อหลายวันที่แล้วเนี่ยเราเห็นข่าวว่า Galaxy เนี่ยโอน Bitcoin เข้ามาขายในกระดานใช่ไหมแต่ก็เกิดเอฟเฟกต์เพียงเล็กน้อยหลังจากนั้นพอเขาได้ตังค์เสร็จเขาไปทำอะไรฮะเขาไปซื้อ Ethereum แล้วซื้อแบบ OTC ด้วย คือโอน Bitcoin ไปขายในกระดานนะแต่เอาตังค์มาซื้อ Ethereum นอกกระดานแม่นะก็ช่างจะเป็นวาฬที่ใจดีเหลือเกินนะฮะก็ดูไปฮะนี่คือข้อมูลนะ3วันที่แล้วนะฮะช้อน3วันนะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังช้อนอยู่นะฮะอันนี้คือ Ethereum ไม่รู้ไปรู้ข่าวดีอะไรมานะฮะอีกเจ้าหนึ่งก็ช้อนนะฮะคืออันนี้เป็นข้อมูลที่เรารู้นะแต่ไอ้ที่เราไม่รู้ก็อีกเยอะนะฮะว่าเขาช้อนแต่อันนี้เป็นการติดตามโดยคนใน X นะฮะมีการติดตามนะ1วันที่ผ่านมานะฮะจนถึง5ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีการเก็บ Ethereum ค่อนข้างถี่ก่อนหน้านั้นเป็นการขาย มันก็ไม่ยากนะฮะทุบลงมาเพื่อรอซื้อในราคาที่ถูกอ่ะนี่ก็ว่ากันไปสำหรับการเก็บของของวาฬใน3วันที่ผ่านมาราคาลงฮะ แต่ลงแล้วไปเก็บ OTC นอกตลาดนะอันนี้ก็น่าคิดนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็น pattern ของ Ethereum คือต้องบอกงี้ฮะถ้ามันไม่มีข่าวดีหรือมันไม่ได้ทางเทคนิคเนี่ยนะฮะพวกนี้เขาไม่เก็บของกันหรอกนะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าทรงในลักษณะนี้เนี่ยมีโอกาสไปได้อีกไกลนะฮะตามสายเทคนิคเขาก็มองนะเป้าหมายนะมี3 pattern นะฮะรอบแรกเนี่ยน่าจะเกือบเกือบ 5,500 รอบที่2เนี่ยเกือบเกือบ 1,500 รอบที่ 3 ก็เกือบ 9,000 นะฮะอันนี้ก็คือเป็นแต่ละช่วงแต่ละช่วงของราคานะฮะที่วาฬจะ take profit กันตาม pattern นะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็น Ethereum นะเริ่มเก็บของกันแล้วนะซึ่งนะฮะปรากฏนะฮะข้อมูล altcoin season นะตอนนี้ กลับตัวฮะคือมันเกือบขึ้นไปถึง 60 แล้วนะแล้วมันร่วงลงมาคือย่อนะฮะแล้วลงมาเป็นฐานนะแล้วตอนนี้กำลัง จะขึ้นอ่ะนี่ก็ว่ากันไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งนะก็มีการแชร์ในโลกออนไลน์นะว่ามีคนถูกสลากนะ30 ล้านแล้วมันมีการเด้งเตือนคือต้องบอกงี้ฮะว่าดวงนี้เนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลนะ คือเป็น case study เขาเรียกว่าดวงครูนะฮะก็ เสาทับราหูคู่มิตร นะแต่ก็มีข้อคิดในทางโหราศาสตร์เหมือนกันนะซึ่งผมก็วิเคราะห์เอาไว้ในห้องโหรนะฮะเพื่อเป็นกรณีศึกษาเขาเรียกว่าดวงครูนะแต่ก็ไม่เปิดเผยนะฮะเพื่อเอามาเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นก็คือเสาทับราหูคู่มิตรนะฮะก็ให้โชคใหญ่ตามที่คุณเห็นเนี่ยแต่ผมกำลังจะสื่อตรงนี้ คือไอ้คนถูกนะหวย30 ล้านก็ดีเนี่ยถูกลอตเตอรี่30 ล้านไม่ว่าจะเป็นฉลากออมสินนะฮะธกส.หรือจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมัน1ในล้านฮะ เอาง่ายๆเลยคือโอกาสเนี่ยมัน 0.0001% หลายคนบอกว่าอยากจะมีวันนั้นแต่บางคนเนี่ยนะฮะ ไปเกิดใหม่แล้วยังไม่ถูกก็มีนะเอาเช่นญาติผม 3-4 คนเนี่ยซื้อตั้งแต่หนุ่มยนจนเอาง่ายๆจนตายอ่ะจนตายอายุ 60-70 อ่ะก็ไม่ถูกนะฮะคือต้องบอกงี้ว่ามันเป็น1ในล้านแล้วมันจะมีโอกาสฟลุกมาหาที่คุณไหมเนี่ยผมก็จะบอกอย่างนี้ว่าบางคนเนี่ยนะฮะ ซื้อหวยเนี่ยก็บอกว่าจะมีโอกาสบ้างไหมนะการซื้อหวยมันก็เหมือนโยนเงินลงน้ำอ่ะคุณไม่ต้องหวังที่จะไปเก็บอ่ะยกเว้นเทวดาเก็บขวานทองขึ้นมาให้ใช่ไหม แต่บางคนก็มักจะใช้คำว่าซื้อเปิดประตูดวงใช่ฮะมันซื้อเปิดประตูดวงผมก็เคยทำแบบนี้ตั้งแต่ยังเป็นสามเณรนะจนปัจจุบันนี้มันก็ไม่เห็นจะถูกนะ คือมันเหมือนเป็นการเอาเงิน เราก็มักจะท่องนะฮะช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมนะก็เหมือนทำบุญแต่จริงๆใจลึกๆก็อยากจะถูกแต่สุดท้ายมันได้แค่2ตัวท้ายอ่ะนะฮะมากสุดก็3ตัวหน้า3ตัวหลังนะอันนี้ มันก็หลายคนก็มักจะใช้คำนี้ซื้อเปิดประตูดวงนะเผื่อจะมีโชคบ้างสุดท้ายแล้วมันไม่มีโอกาสหรอกครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันมีข้อดีอะไรนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญนะผมจะบอกงี้การซื้อเหรียญมันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูดวงเหมือนกันไม่ต่างอะไรจากคุณซื้อลอตเตอรี่รายงวดเลยนะแต่มันโชคดีหน่อยที่เงินทุนเราเนี่ยอย่างน้อยมันก็ยังอยู่เหรียญมันก็ยังอยู่จำนวนเหรียญมันเท่าเดิมเพียงแค่ราคามันลดลงแต่ถามว่าเงินยังอยู่ไหมอยู่แต่ถ้าเกิดคุณซื้อไปเนี่ยนะ80 บาทนี่80หายไปเลยนะถ้าเกิดคุณไม่ถูกนะแต่อันนี้เนี่ยอย่างน้อยคุณซื้อ80อย่างน้อยเอามันลดลง50เอาอย่างน้อยเงิน50ก็ยังอยู่นะ เหมือนซื้อสลากออมสินน่ะทุนยังอยู่ฮะแต่ดีเนี่ยเหรียญเนี่ยนะมันดีอยู่หน่อยนึงคือมันเพิ่มโอกาสให้คนมากกว่าคือคนถูกไอ้30 ล้านสลากเนี่ยนะโอกาสถูกเนี่ยมันน้อยคือน้อยคนที่จะได้ นึกออกไหมฮะ คือน้อยคนมันจะถูก30คุณต้องไปซื้อลอตเตอรี่ถึง5ใบนะถึงจะได้30ล้านเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะแต่ไอ้ตัวเหรียญเนี่ยนะมันก็ยังเพิ่มโอกาสให้เราเนี่ยมีโอกาสคือมีเหตุมีปัจจัยไว้บ้าง นะฮะมันก็ยังดีกว่าตรงเนี้ยนะฮะถ้าเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะคือถ้าเกิดคุณจะเปิดประตูดวงคุณก็สร้างเหตุปัจจัยเอาไว้ในแต่ละเหรียญนะแล้วก็รอแค่นั้นแหละคือมันไม่ได้คุณจะไปหวังว่าซื้อปุ๊บนะขึ้นปั๊บ ถ้าอย่างนั้นนะคุณไปซื้อลอตเตอรี่ปั๊บมันก็ต้องถูกปุ๊บอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคุณไปซื้อลอตเตอรี่แล้วคุณถูกงวดแรกเลยนี่โคตรมหัศจรรย์เลยนะแต่ถามว่ามันมีไหมมีนะฮะแต่โอกาสนั้นจะมีถึงคุณหรือไม่ฉะนั้นเนี่ยการซื้อคริปโตหรือเหรียญเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากซื้อหวยคุณอย่าไปหวังถูกงวดแรกนะไม่ใช่ซื้อเหรียญปั๊บโอ้ต้องรอมันขึ้นเลยนะคุณต้องขึ้นเลยนะคุณจะไปบังคับให้เหรียญมันขึ้นทันตาเห็นเหมือนคุณกำลังจะบังคับให้หวยมันออกตรงเลขที่คุณซื้อ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยเอาไว้ตามสมควรนะถ้าเกิดเราจะสร้างเหตุปัจจัยก็เพิ่มตัวคูณเข้าไว้นะฮะแล้วก็ดูเป้าหมายอันนี้มันยังมีโอกาสที่จะถูกกว่าไอ้แบบนี้ซะอีกนะมันมีโอกาสเพราะผมลองมาแล้วไงครึ่งชีวิตแล้วนะมันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ work หรือเราจะลองอยู่จน ไปกับมัน คือตายคาซื้อลอตเตอรี่อ่ะนะฮะก็คือแก่ตายไปแล้วก็ผลสุดท้ายก็เกิดมาชีวิตนี้ไม่ถูกวันที่หนึ่งเลยสักครั้งเดียวซึ่ง หลายคนก็เป็นเช่นนั้นนะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสร้างเหตุปัจจัยให้มันพอเหมาะพอควรเถอะอะตามนี้ผมก็จะให้ดูอย่างนี้ฮะคุณดูนะอันนี้คือราคาบิตคอยน์ใน10ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นการขึ้นแล้วมันก็ลงแบบโอ้โหโหดร้ายใช่ไหมแล้วอยู่เวลามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นแบบเปลี่ยนชีวิตนะไอ้ภูใหญ่ๆกลายเป็นภูเล็กไอ้ภูเล็กกลายเป็นภูใหญ่เห็นไหม แล้วมันก็ร่วงลงแบบโหดอะคือขึ้นแบบโหดแล้วลงแบบโหดนะแต่ถามว่ามันเปลี่ยนชีวิตไหมเปลี่ยน นะฮะถ้าย้อนเวลาได้หลายคนก็บอกว่ารู้งี้กลับไปเก็บบิตคอยน์สักก็ดีเห็นไหมคุณดูนะไอ้กราฟใหญ่ๆกลายเป็นกราฟเล็กเลยเห็นไหม แล้วไอ้กราฟเล็กมันก็กลายเป็นกราฟใหญ่ใช่ไหม แล้วต่อมาเนี่ยไอ้กราฟใหญ่ๆตรงนี้นะ พอราคามันขึ้นนะไอ้ตรงนี้กลายเป็นกระจึ๋งนึงเลยไหมนี่กระจิ๋วเดียวเนี่ยไอ้กราฟที่ใหญ่ๆนี่กลายเป็นมดเลยนะนี่แหละคือบิตคอยน์ใน15ปีที่ผ่านมามันเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนี่คือสถิติ15ปีราคาบิตคอยน์นะปัจจุบันนะ จากกราฟใหญ่ๆกลายเป็นกราฟเล็กนะฮะ อีกอันนึงฮะผมก็ไปสำรวจดูสถิตินะฮะว่าถ้าเกิดกองทุนเนี่ยเขายื่น S-1 เพิ่มเติมเนี่ย SEC เนี่ยนะฮะจะอนุมัติเร็วไหมคือต้องบอกงี้ฮะการยื่น S-1 เนี่ยมันเป็นกรณีการแก้ไขคำขอเพิ่มเติม ตัว 19B-4 ถ้าเกิดนะฮะมันมีการแก้ไขตรงนี้แสดงว่านะฮะ ตัว SEC เองเนี่ยเขากำลังตรวจนะฮะเอกสาร มันก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะฮะถามว่าตามสถิติเนี่ยเคยมีแก้แล้วอนุมัติภายใน2อาทิตย์ก็มี นะภายใน2เดือนก็มีฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่มีสถิติแน่นอนสักเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆเลยเร็วสุดเนี่ยนะฮะประมาณเดือน2เดือนก็อนุมัตินะฮะสำหรับการแก้นะฮะ S-1 เพราะเมื่อไวๆนี้เนี่ยเราได้ยินข่าวนะฮะว่าตัว SEC เองเนี่ยยอมรับนะฮะเอกสารของ BlackRock ที่มีการแก้ไขนะฮะ Ethereum นะฮะ Staking ETF นะ S-1 เมื่อ BlackRock เนี่ยนะแล้วชื่อ BlackRock ก็มาโผล่ตรงนี้ซะด้วยนะคือตัว BlackRock เองเนี่ยเขายื่นแล้ว SEC ยอมรับเนี่ยแสดงว่ากระบวนการหลังจากนี้มีโอกาสอนุมัตินะฮะ Staking Ethereum ETF ไวๆนี้แหละ นะซึ่งตามดวงของ Ethereum มันจะมาหลังวันที่23ใช่ไหม23 สิงหาคมไปแล้วคือพระเสาร์เข้ากลับมาในราศีกุมแล้วตีโกนร่วมกันกับราหูนะฮะก็จะให้เกณฑ์ดีสำหรับดวงของ Ethereum อันนี้ดวง Ethereum นะ ส่วนคุณสกอตฮะก็พูดถึงคริปโตนะแล้วก็พูดถึงยุคทองของคริปโตคือต้องบอกงี้ว่า เท่าที่ดูเนี่ยคุณสกอตก็ให้ความสนใจเรื่อง stable coin นั่นแหละนะฮะคือมันเป็นการทำเงินให้เกิดขึ้น2ระบบอะนะตามที่เราวิเคราะห์กันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือไม่ QE นะแต่กำลังจะสร้างนะสกุลเงินที่เสกขึ้นมาในอากาศอีกเท่าหนึ่ง สมมตินะฮะคุณมีเงิน fiat นะอยู่21ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคุณบอกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องซื้อน้ำมันนะทำนู่นทำนี่ใช้จ่ายในประเทศคือบังคับเลยนะฮะว่าเฮ้ยจะไปซื้อน้ำมันที่กลุ่ม OPEC รับเป็น stable coin นะ ทุกทั่วโลกเนี่ยนะถือดอลลาร์อยู่ใช่ไหมถือดอลลาร์อยู่ก็ต้องมาแปลงเงินเป็น stable coin เสร็จแล้วคุณก็ต้องเอาเวลาคุณจะแปลงไงคุณต้องไปซื้อ stable coin กับบริษัทที่ผลิต stable coin ซึ่งไอ้บริษัทพวกนั้นก็ไปจดทะเบียนกันอยู่ที่ซาอุบ้าง UAE บ้างนะถ้าเกิดคุณตามข่าวนะ เสร็จแล้วเขาก็ต้องไปแลกไอ้บริษัทที่ตั้งอยู่ใน อาละUAE อ่ะดูไบอ่ะนะฮะซาอุอ่ะ พอตั้งเสร็จเป็นไงฮะเงิน fiat เนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นพันธบัตรรัฐบาลใช่ไหมที่ค้ำประกัน เสร็จแล้วกระทรวงการคลังก็เอาเงิน fiat นะที่ทุกๆประเทศเนี่ยซื้อเอามาทำอะไรฮะเอามาเล่นวน loop ใหม่อีกรอบหนึ่งอัดยายซื้อหนมยายนะวน loop อะวนมาหลายๆรอบนะเนี่ยมันก็กลายเป็นยุคเฟื่องฟูไงทรัมป์ก็เลยพูดไงบอกว่ามันจะเกิดยุคเฟื่องฟูอีก 5-6 เดือนข้างหน้านะ ก็ดูไปนะทำบางทีเห็นเขาโม้นะอาจจะเป็นจริงก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็น ตามนี้นะเพราะว่ามันเกิดเงิน2ระบบอะระบบหนึ่งก็คือ stable coin อีกระบบหนึ่งคือเงิน fiat คือไปบังคับให้ทุกคนเนี่ยที่จะต้องใช้ดอลลาร์เนี่ย นะมาซื้อ stable coin แล้วเงินพวกนี้มันก็จะเข้ามาในระบบนะมันก็จะแก้ปัญหาหนี้แก้ปัญหาเงินเฟ้อแก้ปัญหาอะไรได้หลายๆเรื่องนะก็ดูไปนะครับ อย่างที่บอกนะทรัมป์เนี่ย แกไปให้สัมภาษณ์ทีวีนะแล้วก็พูดบอกว่าอเมริกาเนี่ยนะฮะจะเข้ายุคเฟื่องฟูอีก 5-6 เดือนข้างหน้าไอตอนแรกผมก็นึกว่าอีตาทรัมป์เนี่ยแกขี้โม้นะพอไปฟังคุณประกิตแล้วถึงบางอ้อนะว่าทำไม คือหลายคนไปบอกว่าเนี่ยทรัมป์เก็บภาษีใช่ไหม และไอ้ภาษีตรงนี้มันจะไปตกกับผู้บริโภค แต่คุณประกิตวิเคราะห์เนี่ยนะฮะเขาวิเคราะห์ละเอียดนะ คือไอ้10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ ผู้บริโภคไม่ได้รับฮะหมายความว่ามันจะผู้ส่งออกนะกับผู้นำเข้าเนี่ยเป็นคนเสีย หมายความว่ามันจะมีไอ้ภาษีเนี่ยพวกนี้เขาจะรับผิดชอบเนี่ยประมาณ 12% มั้งเห็นคุณประกิตวิเคราะห์นะมันจะไปมีถึงผู้บริโภคน้อยมาก หมายความว่าทรัมป์เนี่ยเขาจะเก็บนะฮะภาษีทุกประเทศเนี่ยจะไม่ให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องรับภาระนั้นอาจจะไปตกอยู่2คนด้วยกันก็คือผู้ส่งออกกับผู้นำเข้าไอ้ส่วนผู้บริโภคเนี่ยคือคนที่3เนี่ยจะเสียน้อยมากฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเงินเฟ้อมันเลยแทบจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยลองไปฟังคุณประกิตดูนะแล้วทรัมป์เองเนี่ย เขาจะได้กำไรจากการเก็บภาษีตรงนี้เนี่ยประมาณเกือบแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะ อีกประมาณเดือน2เดือนข้างหน้าเนี่ยก็จะเริ่มเห็นตัวเลขนะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยมันก็เหมือนคนเห็นแก่ตัวแต่เขาเห็นแก่ตัวในฐานะประเทศเขาอ่ะเราก็ช่วยไม่ได้นะบางทีเราอาจจะมองในฐานะที่เรามองไปทางเขาแต่ถ้ามองไปทางเขาอ่ะเขามองของเขาเองเขาก็มองว่าเขาได้ประโยชน์ใช่ไหมแต่ทุกคนเสียเขาก็ไม่แคร์เพราะเขาเป็นประธานาธิบดีอเมริกาเขาไม่ได้เป็นประธานาธิบดีโลกนะก็ดูกันไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกรณีตาทรัมป์นะฮะหลายคนก็ไปแซวแกนะว่าแกตาบอดสีหรือเปล่าตอนนี้แดงเถือกเลยนะมาบอกว่ายุคเฟื่องฟูนี่สงสัยตาบอดสีเห็นจากสีแดงเป็นสีเขียวนะ ส่วน Bitcoin ฮะก็ทำทรงรูปครับนะก็เป็นไปตาม pattern นะเป็นการย่อเพื่อมาปิด gap นะเพื่อจะเด้งต่อทุกครั้งก็ทำแบบนี้มาหลายรอบแล้วเห็นมัน ทุบขึ้นทุบขึ้นเป็นอย่างเงี้ยนักลงทุนก็เลยบอกน่าเบื่อนะก็ทำไงได้อะวาฬเขามีตังค์อะนะฮะเราก็คงจะต้องนั่งแบบอยู่เงียบๆตะมุตะมิอยู่แบบอยู่มุมห้องอะ คือกระโตกกระตากไม่ได้นะแล้วก็นั่งอยู่มุมห้องคอยดูว่ามันจะเล่นเกมอะไรกันนะถ้าเกิดเราไปจอยกับเขาก็คือไปขายตาม โลกธรรมที่มันทำให้เรารู้สึกนะเราก็กลายเป็นขายหมูบ้างนะขายแพะขายไก่บ้างนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาจะเล่นละครอะไรก็ปล่อยเข้าไปนะฮะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นละครเนี่ยทุกๆครั้งเลยอันนี้เป็นทำรอบแรกนะกระทุบแบบนี้นะ 30% ขึ้น 30% ขึ้น 30% ขึ้นจน all time high จนได้อันนี้เป็นยุคของทำจุดหนึ่งนะอันนี้เป็นด็อกฮะหลายคนมองเป็นทิศทางเดียวกันว่ามันเป็นขาขึ้นนะทุบเก็บของก็ว่ากันไปตาม pattern ส่วนกฎหมายตัวหนึ่งอันนี้เป็นกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับ การยุบเฟดนะต้องบอกเลยนะฮะว่าเฟดเนี่ย คือคนนี้เนี่ยนะฮะสวคนนี้เนี่ยเขาเสนอเพื่อจะยุบเฟดหลายรอบแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จรอบนี้อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะถ้าสสเนี่ยเขาสสสวเขาเห็นด้วยนะฮะ อีกอันนึงฮะมันมีการแชร์ในโลกคริปโตนะว่าจีนแบน ต้องบอกเลยเขาแบนมานานแล้ว คือไม่ต้องไปกังวลอะไรมากฮะคือจีนเขากลัวว่าเขาปริ้นเงินออกมาแล้วมันจะไปเข้าคริปโตแล้วคนจีนจะด้วยนะคือต้องบอกเลยนะฮะว่า คือถ้าเปิดวงนะคนจีนเนี่ยวิ่งเข้าเลยแต่ต้องบอกเลยว่าพอจีนแบนเนี่ยนะมันก็มีหลุดรอดไปบ้างนะถึงแม้จะไม่เต็มร้อยนะส่วนวาฬเองแทงลองฮะผมจะให้ดูตรงนี้ฮะนี่คือการละครอีลอนบริจาคเงิน15ล้านให้กับนะโปรเจกต์ของทรัมป์และริพับลิกันนะฮะในเดือนมิถุนายนนะในเดือนมิถุนาบางคนก็บอกเขาทะเลาะกันเดือนกรกฎาก็บริจาคคือคนเรามันจะทะเลาะกันนี่นะมันจะบริจาคเงินให้กันทำไมนะนี่เขาทะเลาะกันมากี่เดือนแล้วหลายคนก็บอกมันคือการละครนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์ต้องการให้อีลอนเนี่ยซื้ออะไรนะ ซื้อ TikTok บางคนนะอันนี้คุณรู้สึกว่าณัฐะมั้งคุณณัฐะเขาวิเคราะห์นะฮะ ว่าเนี่ยนะฮะเขาต้องการให้อีลอนไปซื้อก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะต้องดูหลังจากนี้นะฮะส่วนตัว ไอ้นี่เรื่องนะฮะมันเป็นข่าวเก่านะฮะที่มีการแชร์นะคือมันเป็นข่าวตั้งแต่ปี 2021 และเรื่องจีนแบนคริปโตมันนานมากแล้วนะ ว่ากันไปนะฮะอีกประเด็นหนึ่งฮะตอนนี้ศาลฎีกากำลังพิจารณาเรื่องการปรับเขตเลือกตั้งใหม่ คือเดิมเนี่ยเขตเลือกตั้งเดิมเนี่ยนะฮะเดโมแครตเขาได้เปรียบ ตอนนี้มันจะมีการปรับนะฮะเขตเลือกตั้งใหม่ซึ่งพอปรับแล้วเนี่ยนะมันจะทำให้ริพับลิกันเนี่ยได้เปรียบ อันนี้ก็เป็นอีกมุกนึงนะ ที่จะเปลี่ยนนะฮะรู้สึกว่าถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนเนี่ยมันจะทำให้เลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยนะฮะ ผลมาทางริพับลิกันนะเดโมแครตจะเสียที่นั่ง นะ 10-25% นะในเลือกตั้งกลางเทอม ฉะนั้นแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นอีกอันนึงซึ่งทรัมป์เนี่ยทำอยู่นะก็คือให้ปรับเขตเลือกตั้งใหม่นะฮะเพื่อจะให้ตัวเองชนะการเลือกตั้งรอบนี้นะฮะ อันนี้คุณมาร์ตี้ปาร์ตี้ก็บอกนะฮะว่าเรื่องการแบนคริปโตเนี่ยมันมีผลตั้งแต่ปี 2021 แล้วเขาไม่ได้เพิ่งจะมีนะฮะคนที่แชร์ในช่วงนี้ก็หวังจะในเรื่องการแทง short นั่นแหละ ส่วน pattern ของ XRP นะฮะก็ยังไม่จบนะ XRP ยังทำ pattern เนี่ยยังไม่จบนะฮะของกราฟปี 2018 นะยังเหลืออีกนะฮะแท่งหนึ่งนะซึ่งแท่งนี้เนี่ยจะอยู่ราวๆนี่แหละนะฮะเกือบ20 ดอลลาร์อันนี้มอง ด้วยโลกความเป็นจริงนะ คือไอ้ส่วนที่ว่ามันจะถึง 10,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันต้องเกิดฟองสบู่นะฮะแบบฟองสบู่แตกจริงๆนะอันนั้นอ่ะจะทำให้ XRP ถึง 10,000 ซึ่งคุณถืออยู่แล้วมันเกิดตามคำทำนายของนายบาดอนบิ๊กจริงๆเนี่ยก็แปลว่าคุณหลบภัยได้ถูกที่ คือถ้า XRP ถึง 10,000 ทุกเหรียญมันก็ถึงอ่ะมันก็ไปสุดขอบจักรวาลทุกเหรียญแหละเพราะว่าถ้า XRP ถึง 10,000 นะแต่ถ้าเกิดเอากราฟความเป็นจริงเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ15 ดอลลาร์ถึง10 ดอลลาร์ตาม pattern นะฮะถ้าเกิดขึ้นคล้ายๆกับปี 2018 นะอันนี้เป็นเรื่องกฎหมายเรื่องการจัดสรรงบประมาณฮะไม่ได้มีอะไร วิกฤตอสังหาริมทรัพย์ของจีนทวีความรุนแรงนะยอดขายบ้านติดลบ 21% นะก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะ XRP ตัว Ethereum นะฮะถ้า Ethereum ขึ้นนะก็เป็นผลดีนะก็ดูกันไปนี่คือการเก็บของของวาฬฮะผมจะให้คุณดูอย่างนี้ว่าราคาลงเนี่ยบางทีเขาก็ใช้กลไกตลาด ถ้าเกิดเราไปย้อนดูเนี่ยนะฮะตัว Galaxy เองเนี่ยโอน Bitcoin นะยุคซาโตชิเนี่ยมาขาย นะประมาณ 80,000 นะ Bitcoin นะเขาโอนออกเข้ามาขายในกระดานนะ 80,000 Bitcoin นะเสร็จแล้วเขาเอาเงินที่เขาขายได้เนี่ยนะฮะเอามาซื้อ Ethereum เดี๋ยวไปซื้อข้างนอกกระดาน มันก็เป็นการทุบเก็บของนั่นแหละถ้าเกิดทุบในตลาด Ethereum คือเธอถ้าขาย Bitcoin ใช่ไหม Ethereum มันก็ต้องลงตามถูกไหม มันก็เป็นสัจธรรมเอาคอยมันก็ลงตามมันก็เลยกลายเป็นที่มาของการทุบเก็บของอย่างที่เราได้ยินกันนั่นแหละนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลประจำวันนะคุณก็เอาไปวิเคราะห์ดูนะฮะจะมีโชคใหญ่ไม่มีโชคใหญ่ยังไงก็อยู่ที่การสร้างเหตุปัจจัยของท่านแล้วนะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ